โอ้โอสวัสดีครับ พบกันอีกคลิปนะครับ Mercedes-Benz อี สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ Mercedes-Benz ลำนี้นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง อี สามร้อย BlueTEC Hybrid นะครับ ลำนี้นะครับ เท่าที่เห็นนะครับอันดับแรกนะครับลำนี้มาจากภาคเหนือนะครับพะเยา นะครับ แล้วก็ โดนมาเยอะมากนะครับ โดนมาเยอะมากและมากและมากและมากที่สุด นะครับลำนี้นี่ ก็ได้สอบถามว่าซ่อมที่ไหนมาบ้าง โดนอะไรมาบ้างนะครับ ผมก็เลยอ๋อ ไปซ่อมที่เชียงรายมานะครับ เราก็เลยอ่ะ ยกหูโทรศัพท์หาพี่ชายที่เชียงรายซิว่า มันยังไงแบบไหนนะครับ ก็คุยกับพี่ชายก็ก็ยังนั่งหัวเราะกันอยู่ คือรู้เลยว่ามาจากอู่ไหนนะครับ พี่ชายก็บอกโอ้ใช่แล้วครับพี่กรณ์ มาจากอู่นี้แน่นอนครับ ผมก็เลยบอกโอ้วิบากกรรมนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าจะกระเลวกระล่าใส่อู่เขาด้วยนะครับ อ่ะ นะครับ ผมไม่ระบุว่าอู่ไหน ที่ไหนอย่างไรแล้วกันนะครับ ถือซะว่า พูดเป็นวิทยาทานนะครับ โดยที่ไม่ได้กล่าวถึงใคร นะครับ เป็นจำอวดไป นะครับอ่ะนะครับลำนี้ นะครับ เอ่อ เหนื่อยเหนื่อยแล้วหนักอ่าโอเค ลำนี้นะครับมาหานะครับ เจ้าของรถเนี่ยขับรถมาไกลมากนะครับ เพื่อให้มาช่วยดูแลซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็ให้ช่วยแก้ไข นะครับ หลายๆเรื่องนะครับ ทั้งระบบไฟรั่วนะครับ ทั้งระบบ ไฟรวนนะครับ ทั้งระบบ ของเหลว ทั้งระบบรั่วซึมของมวลอากาศทุกอย่าง นะครับ ก็ผมเห็นรถแล้วผมเขาขับมาหน้าบ้านผมผม ก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะครับ พูดไม่ออกเหมือนกัน ว่าโอ้โหนี่มันซากรถ ไอเราก็รักษาน้ำใจเขาเราก็ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยพูดตรงๆนะครับอ่ะ นะครับ อันดับแรกเลยคือหนึ่งไฟรั่วนะครับ รถมีอาการไฟรั่ว จอดไว้แล้วไฟหมดหม้อจอดไว้แล้วไฟหมดหม้อคืนเดียวนะครับ หมดหม้อนะครับ ก็ตรวจเช็คไปที่แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ปรากฏว่ามีการเสียอย่างรุนแรงนะครับ แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เราก็ดูแบรนด์เฮ้ยพูม่าไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่เช็คค่ากระแสไฟฟ้า โอ้ มีการโหลดกระแสไฟฟ้าเยอะผิดปกติจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับเสียหายนะครับค่าพลังงานนะครับเสียหายทั้งๆที่เป็นแบตใหม่นะ อันนี้แจ้งเลยเป็นแบตใหม่นะผมเช็คดูข้างหลังนะมีการใช้มาประมาณปีนะครับหรือเกือบเกือบสองปี ถือว่าไม่น่าเกลียดแต่ว่า มันโดน overload กระแสไฟฟ้าเสียหายนะครับไฟรั่วตลอดเวลาจนมันเสียหายนะครับพยายามฟื้นฟูผมแจ้งเจ้าของรถยนต์ว่าเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวผมฟื้นฟูให้นะถ้าผมฟื้นฟูได้เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวใหม่ นะครับผมไม่รู้นะที่อื่นมีระบบมาตรฐานเหมือนผมไหมแต่อย่างผมเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเห็นแล้วเฮ้ยแบตนู่นนี่นั่นจับเปลี่ยนเฮ้ยนู่นนี่นั่นจับเปลี่ยน ไม่ใช่ไม่ใช่สำนักลุงกิติแน่นอนนะครับผมผมฟื้นฟูช่วยนะครับช่วยไปหนึ่งคืนเอาปรากฏว่า ไม่เป็นผลดีขึ้นเมื่อไม่เป็นผลดีขึ้น ผมจึงต้องแจ้งเปลี่ยนนะครับอันนี้ในเรื่องแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะครับแล้วก็ ในเรื่องของอ ชุดไฟรั่วนะครับผมก็เลย ให้น้องชายผมนะครับถอด ดี ซี Inverter ออกมานะครับ ให้น้องชายถอด dcinverter ออกมาแล้วก็ผม ดำเนินการเข้าสู่กระบวนการนะครับโปรเจกต์อัปเกรดตัว dcinverter แล้วก็ตรวจสอบดำเนินการซ่อมนะครับปรากฏว่าเสียหายจริงนะครับอันนี้ผมแจ้งเลยเสียหายจริงเสียหายเยอะมากนะครับผมดำเนินการซ่อมและอัปเกรดให้ไปแล้วนะครับอ่า ซ่อมและอัปเกรด dcinverter บางคนถามว่าเสนอราคาก่อนซ่อมได้ไหมครับ ผมแจ้งเลยนะครับว่าการเสนอราคาก่อนซ่อมมันเสนอไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรข้างในมันเสียนะครับราคาประเมินเริ่มต้นเนี่ยมันมีหลายราคาอย่างลำนี้นะครับเนี่ยเสนออ่าราคาประเมินเริ่มต้นนะครับอยู่ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับแกะออกมาเสียหายสองจุดนะครับอ่าเสียหายสองจุดในเรื่องของ ไอ ซี ในเรื่องของชุดทานทานทานเฟลสกระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในเรื่อง เอ่อจุดเนี้ยอ่ะ ผมคิดค่าอะไรนะครับ อะไหล่ลิขสิทธิ์ทุกชุดนะครับบางคนนะครับ รู้ไม่จริงแล้วมาพูดไปแกะอันอื่นมาใส่ใช่ไหมครับ อืม ทำไมเขาไม่คิดกลับกันว่าว่าอันอื่นมันก็มีเสียได้แตกได้ อืมผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรช่างมันนะครับ อ่ะ เมื่อดำเนินการซ่อมไฟฟ้าเสร็จแล้วนะครับก็ตรวจพบนะครับเพราะว่าผมต้องถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องนะครับเช็คน้ำมันเครื่องมาอ่าน้ำมันเครื่อง มันเกินออกมาเกินเจ็ดลิตรนะครับได้อยู่ประมาณแปดลิตรได้อยู่ประมาณแปดลิตรเนี่ยผมรู้แล้วอ่าน้ำมันเครื่องเยอะเกินนั่นหมายความว่าหัวฉีดรั่วนะครับหัวฉีดรั่วถ้ารั่วบ่อยๆเนี่ยรถจะไม่มีกำลังเมื่อรถไม่มีกำลังยังไม่พอนะครับเป็นอันตรายกับเครื่องยนต์นะครับส่วนมากชาร์ปละลายนะครับยิ่งเยอะมากชาร์ปละลายก้านคดก้านเป็นรอยนะครับเหมือนไอ้พวกรถยูโรหกไอ้พวกตระกูล ซี สามร้อย เอส สามร้อย ที่ปิดอัดบูกันไม่ชำนาญแล้วก็น้ำมันเครื่องเยอะเกิน เหมือนกันครับอาการคล้ายกันเครื่องแตกควันขาวอาการคล้ายกันนะครับน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เลยทำเป็น ฟอลสถิติเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็แจ้งทางเจ้าของรถว่าหัวฉีดเนี่ยที่เปลี่ยนมาเนี่ยเป็นมือสองเนี่ย มันเสียหายนะอ่ามันมีรั่วนะเดี๋ยวผมเสนอเปลี่ยนตัวใหม่ไปเป็นของใหม่นะครับรับประกันสองปีนะครับระยะทาง หนึ่งแสน กิโลนะครับสองปี หนึ่งแสน กิโลนะครับ ราคาค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นต้นๆต่อหนึ่งหัวนะครับอ่า หัวฉีดมีอายุการใช้งานไหมหลายคนชอบถามมีครับสิบปีหรือไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น โลพังทุกหัวพังทุกคันนะครับพังแน่นอนรอรับได้เลยไม่เคยบิดผิวนะครับพังแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับรอรับได้เลยไม่เคยบิดผิวนะครับ แล้วก็หัวฉีดของผมเนี่ย ที่นำมา refurbish เนี่ยอะไหล่แท้ Delphi นะครับไม่ใช่ Delphi no name Delphi แท้เนี่ยหัวมันจะบานนะครับคือเหมือนของเดิมเหมือน original เลยหัวบานทู่ใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นพวกของปลอมของปลอมเกรดเหมือนของปลอมที่ไปสลับเอาของกระบะควันดำมาใส่ให้กับเบนซ์น่ะอันนั้นมันจะหัวแหลมเล็กนะครับ บางคนบอกใช้ได้พี่ผมมีเครื่องวัดแรงดันทุกอย่างใช้ได้พี่ใช่แต่มันไม่เสถียรพอมันไม่เสถียรสุดท้ายแล้วเนี่ยเสียงเครื่องเคกทำงานผิดปกติแรงม้าหาย โถพี่ลูกค้าไม่รู้หรอก ใช่แต่ตัวเราอ่ะมันรู้มันทำไม่ได้นะครับอย่าไปทำ นะครับอย่าไปทำอ่ะอันนี้เรื่องของหัวฉีดนะครับ แล้วก็อันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่กรองดีเซลนะครับเพราะมาหาผมเละหมดแล้วนะครับหัวเหอแตกหมดนะครับฐานกรองก็เสียหายหมดน้ำยาหล่อเย็นนี่รั่วออกมาหมดคือผมบอกตรงๆว่ามันคือซากรถมันเละไปหมด นะครับวาล์ว อี จี อาร์ วาล์ว ไอ ดี O-ring เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับข้างๆเนี่ยผมรื้อออกมาหมดนะครับ เพราะว่าเวลาเรายกเครื่องทำ ดี ซี เนี่ยมันรื้อทีเดียวมันสะดวกกว่านะครับ มันมันไม่เสียเวลานะครับมันไม่เสียเวลาค่าชั่วโมงงานนะครับอะไรถ้ามันยกมันยกมาเลยยกทีเดียวได้นะครับ ยก ดี ซี ยกฝั่งนี้นะครับมันทำทีเดียวได้นะครับบางที น้องชายผมเนี่ยคิวเขาเรียกว่าเวลาคิวที่จะมาช่วยผมเนี่ยในการยกเครื่องเนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างคิวเยอะนะครับอ่าโอเคอ่าอ่า ผมก็เลยขอความเมตตาแกมาช่วยหน่อยนะครับอ่า แล้วก็ไอ้จุดนี้ที่แตกหักเสียหายรั่วซึมนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อเนี่ยที่มัน ร้าวเนี่ยนะครับที่มันเสียหายเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็นี้เดี๋ยวดูเช็คให้ถ้าซ่อมได้ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนไปนะครับช่วยกันไป แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ต้องเปลี่ยนลำนี้นะครับเพราะว่าหม้ออินเตอร์นะครับก็คือการลำเลียงอากาศนะครับนำลำเลียงอากาศร้อนเนี่ยลำเลียงอากาศภายนอกผ่านกรองอากาศวิ่งเข้าไปที่เทอร์โบนะครับ เนี่ย วิ่งเข้าไปนะครับแปรผันอากาศแปรผันอากาศร้อนนะครับบีบอัดเป็นอากาศเย็นส่งเข้าห้อง ไอ ดี เผาไหม้นะครับปรากฏว่าอินเตอร์คูลเลอร์รั่วนะครับอินเตอร์คูลเลอร์รั่วแล้วก็ใช้เป็นอินเตอร์คูลเลอร์ปลอมนะครับก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยเอ่อเท่าที่ผมเช็คเป็นของปลอมของปลอมไม่เท่าไหร่ไม่ทนแรงดันนะครับสุดท้ายก็คือรั่วนะครับเดี๋ยวนี้ก็เสนอเปลี่ยนไป นะครับสายไฟล้อนะครับหรือสาย speed sensor เอ บี เอส นะครับข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา นะครับก็เสียหายแล้วก็เจ้าของรถยนต์นะครับใส่ยางไม่เท่ากันมาอีกเอาเอาเข้าไป นะครับปรากฏว่าการ balance cal cal calculate นะครับทางด้านตัวคณิตศาสตร์นะครับ ตัวเลขทางคณิตศาสตร์มันเพี้ยนตัวเลขทางคณิตศาสตร์มันเพี้ยนคืออะไรอีกฝั่งหนึ่งล้อใหญ่อีกฝั่งหนึ่งล้อเล็กผลคืออะไรนะครับการคำนวณผิดพลาดเมื่อการคำนวณผิดพลาด มันจึงเกิดการ error นะครับอย่างเช่นว่าล้อหน้าเขาคำนวณได้สามสามแปดล้อล้อหน้าซ้ายอ่าล้อหน้าขวาคำนวณได้สามสามแปดล้อหน้าซ้ายคำนวณได้อ่าสามสามศูนย์อย่างเงี้ยมันไม่ให้ละนะมันผิดพลาดสะสม fault บ่อยๆเข้าสั่ง safe mode เลยล็อกนะครับล็อกที่ตัวชิปเสียหายนะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนคู่นะครับเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนสาย เอ บี เอส Speed Sensor เนี่ย เปลี่ยนข้างนึงอ่ะมันเสียใช่ไหมเราเปลี่ยนข้างนึงปุ๊บและอีกข้างนึงเราไม่เปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวเสียตามนะครับผมบอกได้เลยสาย Speed Sensor เสีย แนะนำเปลี่ยนคู่และแนะนำว่าต้องเป็นแบรนด์เดียวกันด้วย นะครับถ้าเป็นแท้สมมุติว่าถ้าเป็นแท้ศูนย์ก็ต้องเบิกศูนย์มาทั้งคู่แต่ถ้าเป็นแท้ร้านอะไหล่ก็ต้องเป็นแท้ร้านอะไหล่ทั้งคู่แต่ถ้าเป็นอ่า โอ อี เอ็ม นะครับ โอ อี เอ็ม แบรนด์ Delphi เอเต้อะไรเนี่ยก็ต้องเป็นแบรนด์เดียวกันทั้งคู่นะครับอย่าพิสดารอันนั้นเป็นแบรนด์นั้นอันนี้เป็นแบรนด์นี้ไม่ได้นะครับไม่ได้อย่าหาทำนะครับอย่าหาทำไม่ได้ เมื่อสิบปีผมเล่นมาหมดแล้วไอ้ไอ้แบบเนี้ยอย่าไปตกม้าตายง่ายๆนะครับอ่าแล้วก็เกียร์ไฮบริด นะครับลำนี้มีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับเพราะว่า Data Fault ฟ้องนะครับหนึ่ง ฟ้องเกี่ยวกับแผงวงจรเกียร์สองฟ้องเกี่ยวกับชุดแรงดันเกียร์นะครับไอตัวเนี้ยนะครับผมลองอ่า calibrate มอเตอร์ไฟฟ้าดูแล้วก็ลองเช็คระบบแรงดันมอเตอร์ไฟฟ้าดูอ่ะยังไม่เสียหายนะครับแต่ก็มีตัวอื่นที่เสียหายรุนแรงนะครับเพราะว่าโค้ดมันฟ้องฟ้องขึ้นมาเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมจะเสนอราคาให้ลูกค้าก่อนจะเสนอราคาให้เจ้าของรถก่อนถ้ารับได้ผมซ่อมนะครับแต่ถ้ารับไม่ได้ผมก็ไม่ได้ซ่อมนะครับเราไม่ผมบอกแล้วผมไม่เบียดเบียนกันนะครับไม่มีการเบียดเบียนกันนะครับตัวไหนซ่อมได้ผมซ่อมนะครับเพราะว่าเกียร์มันเสียผมผมแจ้งเลยคันนี้นะครับเกียร์มันเสีย นะครับเกียร์เสียหนักมากรุนแรงมากนะครับไปที่อื่นมีแน่นอนมีเปลี่ยนแผงวงจรเกียร์แน่นอนนอกจากติดสวิตช์ C สวิตช์ C ติดเพชรอ่ะคุณลองคิดดูนะ อืมร้ายแค่ไหน coding ไฟหน้าปัดอ่ะไม่ให้โชว์ไฟรูปเครื่องขึ้นอ่ะ coding ปิดเลยไม่ให้มันมีปัญหามันหมายความว่ารถจะชิบหายยังไงมาก็ช่างเจ้าของไม่มีทางรู้เลย นะครับเขา coding ปิดปัญหาหมดแล้ว coding ปิดเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ่อ ใครใครก็ทำไม่ได้นะมันไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะครับไอ้พวกทำอู่เนี่ยมันทำได้หมดแหละมันอยู่ที่ว่ามันจะทำหรือเปล่านะครับ coding ปิดไฟรูปเครื่องเลยแล้วเจ้าของเขาจะไปรู้อะไร นะครับขนาดว่ารถมันมีปัญหาเรื่องระบบซูดเนี่ย เขายังไม่รู้เลยขนาดว่าผมเนี่ย ไฟมันยังไม่โชว์เลยจนผมเอาคอมพิวเตอร์จับอ้าวเฮ้ยรถคันนี้หมกปัญหานี่หว่า รถคันนี้หมกปัญหาเพียบเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย เกียร์เสียเห็นไหมเกียร์เสียมาเนี่ยผมก็ต้องมา ต้องเสนอราคาไปนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยน ชุดอะไหล่นะครับ แล้วก็ชุดอื่นนะครับพวกช่วงล่างอ่าแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับอันนี้เดี๋ยวเสนอไปให้เพราะเละเละทั้งคู่นะครับส่วนพวกปีกนกพวกอะไรเนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับถ้าจะทำเดี๋ยวผมส่งให้พี่ชายผมดำเนินการให้นะครับอันนี้แจ้งเจ้าของรถเลยเพราะว่า พวกช่วงล่างใหญ่ๆเนี่ยผมไม่มีคนมาช่วยนะครับแล้วก็อู่ผมเนี่ย ยังไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะยกขึ้นมาเปลี่ยนให้นะครับอันนี้ไอ้ไอ้ณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำพวกเทคนิคให้ทำพวกระบบไฟให้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเละจัด แล้วก็ น้ำมันเบรกนะครับอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้เพราะน้ำมันเบรกเนี่ย นะครับเขียวเป็นน้ำมันพายแล้วนะครับ เดี๋ยวพอน้ำมันเบรกมันเสียหายมากๆมีความชื้นมากๆเข้าปั๊ม เอ บี เอส อี เอส พี เสียนะครับและไอ้น้ำมันเบรกนี่ตัวดีนะ ผมเห็นหลายที่แล้วเวลาเปลี่ยนน้ำมันเบรกให้ลูกค้าเนี่ยไม่มีเครื่องมือที่ถูกต้องไปเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนี่ ชิบหายการช่างบาลัยกาลาดนะครับนี่เจอมาเยอะแล้วไอ้นี่พังนะครับชุดไฮ ไฮดรอลิกโมดูลเสียเลยนะครับเจอมาเยอะแล้วนะครับ มันแรงดันอ่ะคล้ายๆลูกยางมันล็อกอ่ะ วาล์วมันล็อกอะนะมันดันไปดันอย่างเงี้ยก้ามปูเบรกมันก็ไม่คลายทั้งทีล็อกอยู่อย่างเงี้ยล็อกจนไหม้ นะครับเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวดีเลย นี่ระวังไว้เลยนี่ตัวนี้ตัวดีนะครับ เกิดมาจากกันเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยผมเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะพี่แต่ทำไมผมถึงเป็นนั่นแหละครับมันไม่ถูกต้องเลย เราก็ไม่รู้ว่าช่างมันเปลี่ยนยังไงแต่โดยส่วนมากที่ผมเก็บสถิตินะเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยอ่าอีกคนนึงข้างในรถเหยียบแล้วก็ตะโกนปล่อยเหยียบปล่อยแล้วก็ไอ้ข้างนอกก็เติมจูเติมจูนะไม่ต้องกลัวพังแน่นอนนะครับ step นี้นะครับบางคนบอกเฮ้ยพี่ผมก็ไม่พังใช่ มันรถลูกค้าไงถ้าเป็นรถคุณคุณถ้าเป็นรถตัวคุณเองคุณทำไหมล่ะอ่าเห็นไหมมันเป็นรถลูกค้าไงพังมาก็เราก็แค่คิดว่าลูกค้าจ่ายใช่ไหมอืมบางคนนะครับเห็นรถรุ่นนี้เฮ้ยทำไมมันถูกจังสามแสนสี่แสนซื้อมาเลยรถเขาขายทิ้งนะครับ มาหาผมเนี่ยเยอะมากซื้อมาสี่แสนกว่าบาทเนี่ยคุณต้องเตรียมเก็บนะแสนสองแสนคุณต้องมีไม่ใช่มาเบียดเบียนผมบางคนมาบอกพี่ผมมีอยู่สามหมื่นไม่ไม่ต้องมาเก็บหรอกครับเอาเก็บไว้เถอะ นะครับเอาเก็บไว้ใช้นะครับเอาเก็บไว้เติมน้ำมันนะครับ อ่ะ ชุด วาล์วแรงดันแบตเตอรี่นะครับวาล์วแรงดันแบตเตอรี่ไฮบริดเสียหายแตกหักชำรุดอันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะถ้าถ้าผมยกออกมาแล้วผมซ่อมได้ผมซ่อมให้ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ นี่ เดี๋ยวผมดูให้นะครับถ้าถ้ามันซ่อมได้นะอ่าก็เราก็จะไม่ต้องไม่ต้องไปเสียเงินหลายหมื่นนั่นนี่ หลายหมื่นนะครับเดี๋ยวจัดการให้อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับสบายใจได้ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับพวกยางโอลิงฝาวาล์วยางโอลิงอ่างเครื่องอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวหัวฉีดมันมีแรงดันสูงนะครับมันเสียหายเดี๋ยวมันก็ ผมเคยเจอนะอ่านี่ผมบอกให้ เขาเรียกว่าแตกปากแตกตูด แตกสะดืออ่า เปลี่ยนจนมันไม่มีชุดจะแตกแล้วนะครับสุดท้ายแล้วกระจายนะครับสุดท้ายแล้วชาร์ปละลาย นะครับอ่า นี่ นะครับผมตามนั้นลำนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังนี่รื้อมันเละเลยนะครับเจ้าของรถก็ เขาบอกว่า แม่ยายทำน้ำกระเทียมหกใส่เละเหม็นอึกไปหมดนะครับแล้วก็ไอตัวซีลกันน้ำฝนก็รั่วอีกอ่ะเราก็อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจัดการดูให้นะครับบางอย่างนะครับบอกได้เลยว่าหนักมากบางทีนะเขาบอกว่าเขาเอารถไปเข้าศูนย์ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเอาไปเข้าที่อุดรมั้ง น่าจะมีปัญหาเรื่องเกียร์แล้วก็โทรไปคุยอะไรกับทางทางอู่ที่เชียงรายอ่ะอู่ตัดสายทิ้งเลยผมก็เลยเฮ้ย เขาโทรมาเล่าให้ฟังนะผมลองเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรออู่ตัดสายทิ้งมันเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็เลยงงงงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้แจ้งเลย โทรคุยกับพี่ชายนะครับพี่ชายผมก็เป็นคนที่สร้างผมมานะครับสองพี่น้องนะครับอันนี้บอกบอกได้เลยพี่เสกพี่สันนี่สองพี่น้อง นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกใครอยู่เชียงรายไม่สะดวกมาหาผมไปหาพี่สันได้นะครับไปหาพี่สันได้ก็อู่ใหญ่ที่เชียงราย นะครับ ทักเข้ามาหลังไมค์นะครับเดี๋ยวแจ้งให้คอนแทคเจ้าของอู่ไปนะครับรับประกันนะครับแกเป็นคนดีมีเมตตานะครับอยู่ที่นู่นเลยเชียงรายนะครับ แล้วก็คุยกับแกพักหนึ่งบอกพี่ก้อน กล่อง อี ซี ยู มันขายกันสองแสนกว่าบาทผมบอกโอ้โหจริงเหรอพี่บอกจริงพี่ที่เนี่ยแม่งโหดบอกโอ้โหน้ำตาจะไหลคงจะใช่ โชคโชคเทียมมันคิดเขาคู่ละเจ็ดหมื่นผมบอกโอ้โหมันจะอยู่ได้ไงนะ มันจะอยู่ได้ยังไง นะครับบวกกันขนาดนี้มันจะอยู่ได้ยังไงมันไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน มันไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนนะอืม มันไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนนะครับอะไรผมพูดประจำอะนะครับช่วยกันได้ก็ช่วยนะครับไม่ไม่ใช่ว่าไปเบียดเบียนเขาขนาดนั้น ผม ผม ผมไม่รู้จะพูดยังไง นะครับอ่ะตามนั้นนะครับ อะไรถ้ามันอะไรถ้ามันเสียเราลองซ่อมก่อนนะครับถ้ามันซ่อมแล้วไม่ได้เราค่อยเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ไปหลับหูหลับตาเปลี่ยนตายหาอะไรอย่างเงี้ยเจ้าของรถตายเลยแล้วเราจะเอาเขาจะเอาตังค์ที่ไหนมาเปลี่ยนนะ นะครับมันต้องใจเขาใจเราบางคนเห็นรถรุ่นนี้ยังสวยอยู่โฉมยังดูอ่าเป็น luxury luxury premium อยู่ยังดูเป็นลุคผู้นำอยู่นะครับ แล้วก็ เห็นราคามันขายถูกแล้วก็ไปซื้อมา บางคนนะครับอย่างผัวเมียไม่ได้หาข้อมูลกันแล้วก็มาบางคนมาคุยกับผมขอแบบซ่อมถูกที่สุดได้ไหมไม่ได้หรอกครับ ถูกที่สุดของรถรุ่นนี้ผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไร แล้วเจ้าของเดิมมันขายราคานั้นน่ะ มันขายราคาสี่แสนต้นๆสามแสนต้นๆมาคุณว่าอะไรมันจะเหลือถูกไหม เออรถเขาขายทิ้งเหมือนที่ผมพูดอ่ะเขาขายมาเป็นเศษขยะ แล้วเราอ่ะจะพัฒนาให้เขาอ่ะจากขยะเหนือ เหนือกว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าขยะขึ้นมานะครับ มันมันต้องดูนะครับมันต้องดูว่า เราจะอัปเกรดอะไรเขาปรับปรุงอะไรเขานะครับเนี่ยอย่างลำนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยไปกี่แสนแล้วนี่ นะครับ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวผม อัปเกรดมอเตอร์ e-machine ให้ใหม่ด้วยนะครับปรับค่ามุมองศามอเตอร์ e-machine ให้ใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับกองวิทยาการนะครับท่านแนะนำสั่งสอน นะครับ ขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับกองวิทยาการ Mercedes-Benz นะครับท่านบอกเลยว่าเอ้ยลุงทำแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอ่ารับประกันนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนิ่งกริกเลยใช่ผมลองตามที่ท่านแนะนำเออนิ่งกริกจริงๆตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยเรียกรถผู้ใหญ่หลายท่านนะครับเข้ามาอัปเกรดนะครับ เข้ามาอัปเกรดนะครับการเปลี่ยนบางคนนะครับซ่อมเกียร์นะครับเปลี่ยนออยเกียร์กันมาแล้วออยเกียร์มันไม่สมมาตรคุณไม่รู้ว่ารถคันนี้นะครับมันไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่นมันไม่เหมือนรถรุ่นอื่นไปใส่ออยเกียร์ผิดประเภทออยเกียร์มั่วตัวเนี่ย มันไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วชุด ปั๊มน้ำมันเกียร์ชุดวาล์วไฮดรอลิกมันเสียหายนะครับ ชุดภายในเกียร์ไฟฟ้ามันเสียหาย แผงวงจรเกียร์มันสั่งล็อกเสีย อู่ที่ติดตั้งรับผิดชอบไหมก็ไม่รับผิดชอบแล้วผมบอกเลยว่าสมองเกียร์ไฮบริดเนี่ยมีแต่คนกลัวเพราะมัน renew ซอฟต์แวร์ไม่ได้ มัน renew ฮาร์ดแวร์ไม่ได้นะครับ อ่ามัน renew re ใหม่ไม่ได้เลยมันล็อกของมันมาเลยนะครับมันเป็น protection มาเลย มันเป็นการเขียนโปรแกรมระดับสูงและยิ่งถ้าเราอ่ะไม่มีความเข้าใจในฮาร์ดแวร์ในซอฟต์แวร์ ตายสิครับ ชดใช้ให้ลูกค้าสนุกสนานเลย นี่แหละที่เขากลัวกันหลายๆที่หลายๆอู่อ่ะ สุดท้ายก็ต้องบอกลูกค้าว่าลูกค้าครับมันถึงอายุการใช้งานครับมันเสีย no ไม่ใช่ ไปติดตั้งกันมาแล้วไปทำของเขาเสียแล้วไปโยนภาระให้เขา อ่านี่ผมบอกหลายท่านแล้ว ไม่ชำนาญอย่าทำ ไม่ชำนาญอย่าไปยุ่งกับมัน นะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าคุณหลายๆคนก็อยากได้เงินแต่ไม่ชำนาญอย่าไปทำอย่าไปยุ่งกับมัน นะครับเดี๋ยวมันมีปัญหา อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับลำนี้เดี๋ยวดำเนินการให้นะครับ บอกเลยว่าเละที่สุดนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวจะผมจะต้องหยุดเพราะว่าติดธุระศาสนกิจนะครับวันที่สิบสามนะครับถึงวันที่สิบเจ็ดของทุกเดือน นะครับก็จะเป็นธุระศาสนกิจนะครับ ที่ผมตั้งใจนะครับตั้งใจทำตั้งแต่ที่เข้าใจแล้วก็ได้เห็นความเป็นตถาตาของโลกนะครับความสมบูรณ์นะครับก็เลยอยากทำนะครับไม่ไม่ใช่เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจผมว่า จะเหนื่อยเกินไปไหมจะ ทำไมไม่ทำทีเดียวหลายๆที่อะไรเงี้ยมันผมบอกประจำนะครับว่า อย่าคิดแทนคนอื่นนะครับอย่าไปคิดแทนกันนะครับ การเป็นปัจเจกเนี่ยมันเป็นของใครก็ของมันนะครับ ของเหล่านี้นะครับไม่เราไม่สามารถไปคิดแทนคนอื่นได้ แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่สอนคนไม่ไม่เป็นเลย นะครับแล้วก็ไม่คิดที่จะใช้คำว่าสอนด้วยนะครับในเรื่องนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณที่เมตตาครับสวัสดีครับ ยินดีดูแลให้นะครับสวัสดีครับ